รัก ชาติรัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย
ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน
นับตั้งแต่อดีต ประเทศไทยประสบปัญหาอันหนักหนา แต่ไม่ว่าปัญหานั้นจะใหญ่ขนาดไหน เราก็ผ่านพ้นมาได้ เรา จึงต้องขับเคลื่อนประเทศไทยให้อยู่รอด ท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าทั้งสองข้าง แต่พระราชา หรือพระเจ้าอยู่หัวของเรา ยังคงยืนเป็นหลักของประเทศ แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม พระเจ้าอยู่หัวของเรา คอยปกปักรักษาและคุ้มครองพวกเรา เป็นตัวอย่างให้พวกเรา สอนสิ่งต่างๆให้เรา ทำทุกอย่าง เพื่อพวกเรา พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เรารักแผ่นดินของเรา สายน้ำของเรา บ้านของเรา พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เราประหยัดอดออม เพื่อวันข้างหน้า พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เราเดินทางสายกลาง ใช้ชีวิตพอเพียง เพื่อความสุขที่ยั่งยืน พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เราภูมิใจ ในความเป็นไทย รักในสิ่งที่เราเป็น พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เรา ทำนุบำรุงรักษาศาสนา ให้คงไว้ พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เรารัก และช่วยเหลือกัน คิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยณตอนนี้ เราอย่าถามว่า สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำนั้น เห็นผลแล้วหรือยัง แต่ให้ถามว่า เรา ได้ทำอะไรเพื่อชาติและประเทศ บ้างแล้วหรือยัง มาร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองและอยู่รอดในโลกปัจจุบัน เพื่อส่งต่อแผ่นดินแห่งความสุขนี้ให้ลูกหลานของเรา ตั้งใจทำตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้ อะไรที่คุณมองข้ามไป ให้หันกลับมามองใหม่ ไม่ใช่คุณหรือใครที่ต้องทำ แต่เราต้องทำร่วมกัน ร่วมสร้างบ้าน ที่ชื่อว่าประเทศไทย ให้น่าอยู่ดังเดิม